บ้านเดิมพื้นเพเดิมอยู่จังหวัดปัตตานีจะขายอยู่วันวันหนึ่งก็วันธรรมดาก็ประมาณ4ี่หตัวสต่วันรายได้ทุกทุกวันนี้อาจจะลดน้อยลงกว่าเก่าหน่อยนึงต็ใครๆเรียกป้าว่าพี่สาวใหญ่นมปัมจีปัมจีบางคนเรียกแป้งจี โดยรวมคือทำจีกนนปักจีทำแบบว่าเหมือนขายสักวันแล้วก็เว้นตั้งสามวันง่ายคนเบือนะ้านทำเสร็จก็ให้ให้น้องเาที่นั่งนั่นแหละตเว้นไปขายมอตองเตมอดตอป่งอวะได้ดีว่าคาเลสเตนกสตด้ละเติมจอเ์ r i ว่่ันมอเต้ต ประธานกลุ่มอาชีพของตำบลกาตองจ้งดูลูกหลานยันหนังสือได้ยา่ตยแค่ไปดูเวผมเยี่มดีว่าก้น่อยิุโจกระโดกเวลาล้มรบหรือว่ากระดดกแตกอะไรร้าวรถฉีดได้ได้รักษา เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาแล้วไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนรักษาได้ทุกครั้งตอนนี้น้ำมันของไก่ด้านนี้ก็มีสองแบบน้ำมันกระดูกแล้วก็น้ำมันปวดเมื่อยโดยมีคนที่ว่าเป็นอามาพึ่ติดเตียงยังไงนั้นเอาใส่ต๊กะอดีเพิ่มไปเพิ่มไปตุก้ะอดีแล้วก็นึ่งปะระกบแล้วก็ปะระกบมาจัดท่าโอสอมอด้วยดีเด่นได้ครับ

Gì lần này, gì. Là này, này. Mà nó ngộ, thì bùa. lần này, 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 này, lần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  này, này, ยาวดับกรัเป้นรัตุระตดูมปะดารุจายรู้นวดแฝงแผ่นไทยอ่าปัตะมันไทยอุปกรณ์นวดเปจอช่อหมอ Tapi bencai di anama itu betul karya omong tujuh Nah So masa learning tu Ada kerja lah Cik aku cucu Ada pihak pacung ke pacung Ada ngan umur tu Bia buat lupa Itu lah Jual tu gabung Jual air teh gitu lah lagi Kagak mudah hok jual malu itu, boleh malu buat tu, cuma pelanggan cuma lagi ni, buah hal ini kadang-kadang kaki dua tu dia, komset tu, masih lama nak buat hidup, lama ni, kalau mahu lagi mahu bunyi ke mana kunci